สวัสดีค่ะ ผิงผิงสรวีแชมป์จาก The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่นที่ 2 นะคะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมเป็นผู้ให้โอกาสกับคนอื่นกันนะคะ ยังมีผู้ป่วยที่ต้องการโอกาสในการรักษาอีกมากมายเลยค่ะ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกหรือศิริราชกาญจนานะคะกำลังปรับปรุงห้องผ่าตัด และสร้างอาคารหอผู้ป่วยใน เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันค่ะ เพื่อรับรองผู้ป่วยได้มากขึ้น ร่วมส่งต่อโอกาสได้ที่ธนาคารกรุงเทพ เลขที่ 901-7-05611-1 ชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิ สร้างอาคารส่วนขยายศูนย์การแพทย์ โทร 02-849-6799 วันเวลาราชการนะคะ ได้โอกาสให้โอกาสค่ะ
ร่วมบริจาคปรับปรุงห้องผ่าตัด และสร้างอาคารหอผู้ป่วยใน ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผ่านศิริราชมูลนิธิ